สวัสดีครับพี่น้องผม พ้อกันอีกเช่นเคยเลยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มื้อนี้ก็ฮ้อนคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ ลงน้ำคือเก่าครับ หายิงปลา หาพอได้อยู่ได้กิน มาจักคราวก่อนพี่น้อง มันฮ้อนอยู่บ้าน ออกมาตอนบ่ายครับ ลำตะแท้ที่เก่าแล้วครับ แถวนี้แหละ ไป พายเบิ่งใต้น้ำ ไป ลุย เขือเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นโคกนะครับ ขึ้นโคกขึ้นโคกพี่น้องขึ้นโคก ปลาสองตัว ได้ยิงตัวเดียวกับตัวหนึ่งก็ติด นั่นเลยแหละพี่น้องเอ้ย ติดสนมพี่น้องบัด เดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ ติดสนม ไป ย่างขึ้นโคกเลย ย่างขึ้นโคกเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งส่ำกันนี่นะ ตัวหนึ่งส่ำกันพี่น้อง แต่ว่าได้ยิง คือสิได้ยิงตัวเดียวเลย เดี๋ยว พุ่งออกไปเลย ว้า โอ้ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นโคกครับ ไปครับพี่น้อง คาสนมไปบ่ได้ อุดรอดจะได้สนมหลายคือหยัง โอ้ย เกียกขี้ตมลง เอ้ย เกียกสนมล้อมๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ยิงเทื่อเดียวครับ แต้มเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ เอาส่ำนี้ละมื้อนี้ ตัวเดียวก็ มื้อนี้สงสัยสิไปจิ้มจุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เฮ็ดส้มดอก เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใส่ใบมะกรูดให้นำเด้อพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่โต่ย อมไว้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันพี่น้อง ไป เข้าบ้าน